อืม มะม่วง แต่งเป็นรูปแมงทับซะนั่น อืม นี่นะครับ มะม่วง โอ้ มีกระท้อนเหลือแค่เนี้ย โอเค จิ้มพริกกับเกลือ อืม อร่อย อร่อย มะม่วงนะครับ กับกระท้อนจิ้มพริกกับเกลือ วู้ฮู้ น่ากินที่สุด เลย
What to eat tonight? Let's do it.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้ำแคนเบอรี่ราสเบอรี่นะครับ อันนี้น่าทานเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ juice นี่ ดูรายการของทุกคนเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็หิวนะครับ ก็เลยได้มาแล้วนี่ อุ้ย ร้อนๆเลย
This is almost midnight.
เส้นก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ยังกินกันอยู่อีก
ถั่วงอกพร้อม
Come enjoy. This is the good food.
วันนี้เราจะมาทาน
It's a noodle soup.
อะไรเหรอครับ
It's called
เรา
Tom Yum Pork
จะมาทาน
Noodle Soup.
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับนะฮะ ต้องออกเสียงให้ถูกนะ หมูสับ <laughs> ฉับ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 หมูสับครับนะฮะแต่ทำไมมีแค่ยังครับ ยังไม่ได้ใส่ รอสักครู่ฮะ นะฮะ รอสักครู่ รอสักครู่
พอไหมเนี่ยหรือว่าไม่พอ
นะฮะ นะฮะ ใส่มาเลยครับ พิเศษสามสิบห้า
พอยังยัง
<laughs> พอพอฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ เรามากินก๋วยเตี๋ยวหมูสับตอนเที่ยงคืนดูโอ้ยอเมริกาอากาศหนาวมากเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้จะนึกเมนูอะไรให้ได้
ไม่จริงอย่าโกหก
ความอบอุ่น
อย่าโกหกไปดู YouTube มาเขาจะกินกินอย่างในยูทูบเบอร์
อ๋อ ภรรยาบอกว่าอย่าโกหกไปดู YouTube มาแล้วหิว <laughs> ความลับถูกเปิดเผยครับแหมก็ทำกันอร่อยอร่อยทุกช่องเลย ไปช่องนู้นก็อร่อยช่องนี้ก็อร่อยนะครับเออก็เลยอ้อนภรรยาทำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำให้รับประทานหน่อยนะครับ คุณน้องตุ๊กอ่ะคุณภรรยาก็ทำให้ทานนะครับ น่ารักที่สุดเลย มาแล้วมาแล้ว เพิ่มเส้นอีกหน่อยได้ไหมครับ โอ้ยใจดีที่สุดเลย
ตัวจะมานั่งดูแล้วไม่พอ
จะพอไหมเนี่ย โอ้ยมันดึกแล้วเนาะ
พอแล้ว
กินมากเดี๋ยวท้องป่องว้า
จะเอาคลุกคลิกใช่ไหม
นะฮะ ฮะเอามาเลยครับผม
ไปเลย คลิก
นี่โอ้ยแค่เห็นพริกมาเต็มนี่ก็ดีใจแล้ว โอ้โหนะน่าทานจริงๆเลย โอ้โหนะฮะ แล้วก็มีพริกดอง เดี๋ยวเราใส่พริกดองไปด้วยนะครับ หอมมาผักชีมา
พริกดอง
พริกดอง เอาแต่เอาแต่พริกนะครับ น้ำไม่เอาอ่าโอ้พริกดองมาเต็มโอ้ยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ จะทำอะไรให้ดีนี่มันต้องมีผักชีไว้ก่อน เขาจึงจะยอมรับ เดี๋ยวเอาผักชีมา
ก็โวยวายทำไม
นั่น
โวยวายทำไม
ชีชีชี โอ้ย เกี๊ยมไฉ่ มันเค็มๆนิดๆนะครับ เดี๋ยว นะใส่ผักซารี่อีกหน่อยนึงโอ้โห น้ำลายสอแล้ววายวายวาย
วาย คน
น่าทานน่าทานอ้าวพริกป่น พริกไทยฮะพริกไทยขาว นะครับ ชามใหญ่เลยนะครับเอา
อุ้ยหล่นอุ้ยหล่น
อุ้ยอุ้ยหล่นหล่น <laughs> ครับโอ้โห นั่น สวยงามเลยครับเกี๊ยวกรอบๆครับ นี่ทานกันสองคนใส่กระเทียมเจียวหน่อยไหมครับหอมหอม
ลืม
โอ้มากระเทียมเจียวเมาก็เจียวมาเรียบร้อยแล้วโรยกระเทียมเจียวลงไป โอ้ยพูนๆเลยโอ้โห
รับ
เสร็จเรียบร้อยขอบพระคุณน้องตุ๊กภรรยาสุดน่ารัก ขอบคุณนะครับ มาครับเพื่อนๆมาทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับ อร่อยๆแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้โหจะกินแล้วมันต้องมีก๋วยเตี๋ยวที่มีตะเกียบด้วยนะมันจะกินยังไงใช่ไหมฮะเอาหมดเลยตะเกียบนะครับแล้วก็เพิ่มถั่วงอกให้แล้วนะครับช้อนมาเรียบร้อยโอเคมาลุยเลยทุกคนตะเกียบพอ โอ้ยเอาคลุกเส้นให้ดูหน่อยสิโอ้โห ให้เครื่องปรุงโอ้โหถั่วงอกคลุกเคล้ากันนะครับ สุดยอดโอ้โหคีบให้ดูหน่อยนะมันยากน่ากินจริงๆ โอ้โหเนี่ย สูงสูงเลยครับสูงสูง
ตะเกียบลื่น
โอเคสุดยอดขอบพระคุณมากเลยมาทานข้าวมาข้าวว้ายมาทานข้าวด้วยกันครับว้ายน้ำลายแตกฟอง
ไปแล้วนะ
มาเลยมาเลย
มีของอร่อยอร่อยอย่างนี้โอ้โห สุดยอด แม่ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ